ถือถืออยู่ที่ผ่านมา
บ่ ถือจังไดล่ะบัดนี้
สามหกก็ถือสามหกก็มันนี่แหละ
จ้า
สองสามสามสองคนนั้นนี่แหละ
ได้ทั้งบนทั้งล่างบ่แม่
ได้อยู่
เขาจะงวดแล้วก็สองหรือสาม
เข้า เข้าอัน โอ้สามงวดเลย
สาม
โอ้สามงวดเลย
ตั้งแต่หนูหยุดไปนี่สามงวด
อือสามงวดเลยมันเข่าน่ะ
ปาด
เขาสามงวดก็ยังว่าให้เคนตามฟังอยู่เลขเขาอยู่เด้อโทรไปหาเพิ่น
เออ ค่ะ โอ้
โอ้ดีใจเด้อแม่เอ้ยเพิ่นว่าเขา
เออ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีคุณยายตั้นนะคะ คุณจะได้แม่ งวดที่แล้วนี่คือเลขหยังแม่
อันงวดที่แรกนี่สามหกก็มันนี่แหละ
จ้า
สองสามสามสองคนนั้นนี่แหละ
ได้ทั้งบนทั้งล่างบ่แม่
ได้อยู่ หักได้บ่หลายหลายบาทนี่แหละ
อืม อืม
ได้บ่หลายอะนั่น ได้แค่ใบเดียว
ค่ะ
นั่นแหละ ของหาชื่อใช้บ่ได้เนาะ ชมเด็ดนี่ก็หามันไปอยู่
ค่ะ มันเลขดัง
มัน อืมมันเลขมันเป็นเลขดังอะไรมันเลยบ่ได้
แต่ว่าสามสองนี่บ่น่าจะดังเลย
เออสามสองนี่บ่น่าจะจะดังแต่หากวันบ่ได้ไปซื้อมันมัน มันบ่มีรถไปเลยนี่
โอ้ เวลาสิซื้อผัดไปบ่ได้
อืม ไปบ่ได้บัดนี้อยากซื้อมันพัดจ้อแล้วมือมันเลยสินะ
ค่ะ ค่ะ พี่น้อง
บัดนี้อันของแม่นั่นเลขแม่นั่น สองหนึ่ง
ของแม่นี่
ของแม่นะ
ได้มาแล้ว
แม่ได้มาแล้วสองหนึ่ง
อันนี้เป็นเลขหยังคะ
ครับ ฮะ
เป็นเลขอะไร
เป็นเป็นเลขไทย
เลขฝัน ฮะ
เลขไทยเลขอันนี้เฮานี่แหละ
อ๋อรัฐบาลไทยเป็น
รัฐบาลไทยแหละว่าบ่เป็น
เป็นเลขฝันบอกให้เลขหยัง
โอ้เออก็ฝันเอาเลยล่ะหากจะถือบ่ถือยันบ่แม่นก็ว่าให้ฟังอันนี้
ค่ะ สองหนึ่ง
แต่หากได้แล้วสองหนึ่ง
ได้มาแล้ว
เออสองหนึ่งครับอัน อีหยังวะ
อืมตัวได้แม่ สองหนึ่งได้มาแล้ว
หก หกห้าศูนย์ ศูนย์ห้านี่แหละห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่แหละ
หกห้าศูนย์
เออหกห้าศูนย์นี่แหละ
หกห้าศูนย์กับศูนย์ห้าบ่
อืมศูนย์ห้านี่แหละ
โอ้
กลับเอาเฮ้ยบ่ซื้อบ่เลขสองตัวก็ต้องซื้อสองตัวพร้อมแล้วเนาะ
อืม
ก็เท่านี้แหละได้ก็ได้
งวดนี่
ของตัวเองนะเออไม่ตีหนึ่งสองแหละ
ของตัวเอง
โอ้สองหนึ่งสองหนึ่งลืม
ของตัวเองนี่งวดที่แล้วนี่กับเขา
เขา
เขาก็คือฝันบ่แม่
เออ
งวดที่แล้วฝันว่าจะได้คือได้เขาบนเขาล่าง
แน่เพิ่นก็มาบอกเขาก็เออนี่แหละ
ฮึ
เพิ่นก็มาบอกนี่แหละ
เพิ่นว่าจะได้งวดที่แล้ว
เออเพิ่นก็ว่า เลขนั้น อันสามหกเลยเพิ่นว่าบอกแต่ตัวเดียวนี่แหละ ก็หาชื่อเพิ่นมันมีแต่อัน ถือเลขดังอะเด้ก็เลยโอ้ยเศร้าดอกค่ะดอกมีแต่อันดังๆค่ะดอก
อืม จ้า
ไปหาชื่อใส่ก็บ่ได้จักสิไปชื่อใส่อยู่หั่นแหละก็จมผู้เดียวอุ้ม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 ก็เลยไปได้
ค่ะแม่ อืม
อยู่ได้นำหันแหละ
ค่ะ
อ่า ก็เลยถือ
อืม ก็เลยถือก
ก็เลยถือ
ถือกหลายป่ะแม่
ไม่ ก็ บ่หลายละ ยี่สิบคูณยี่สิบ
บ่ได้ซื้อ
น้ำมหันกะเออน้ำมหันนะหาชิบคูณหาชิบ
จ้า
แต่แต่เธอนี่น้ำชื่อหน่อยนะ
ค่ะ
ยี่สิบคูณยี่สิบ
เลยบ่ได้หลาย
เลยบ่ได้หลาย
ความฝันบานนี้พี่น้องเดี๋ยวความฝันเนาะ ฝันว่าปิงจับปาก แล้วก็มาจับมือนิ้วซี่ตีเป็นตัวเลข ห้า เจ็ดห้าแปดบอกจะว่าว่าไง
ห้าจังได เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
เอาเอาสิจะเอาอันเจ็ด
เอาตัวใด
เอาอัน เจ็ด แปดห้าซะ
เอาเปลี่ยนเอาเป็นเจ็ดแปดห้าเนาะ
ป้าโอน แม่แม่น่ะมักแบบนี้นะ
โอ้แม่
มักมักแบบนี้เลขนะ
แม่มักแบบนี้
เออมามักเอาไปว่าอันหาเอาก่อนนะไหม
โอ้ตี
เออนั่นล่ะ
บ่ได้เอาลักลอยได้เนาะเอาลักนี่ละเนาะ
เออ รักนี่ล่ะ
อ่ะ
เท่านี้ล่ะ
ถือว่านี่
ถือ
อ่ะ
เออแล้วก็
แบบนี้ป่ะแม่ โอเคเนาะ
สองหนึ่งแบบนี้หนึ่งอืมสองหนึ่ง
สองหนึ่งกับอย่างอีก
ก็แปดหานี่ก็พอ
เด้แปดห้า
เอออันเลขสองตัวดิแปดหานะ
โอ้เอาเอาอันแปดห้า
เออเอาสองตัวพร้อม
เอาสองตัวพร้อม
เออ
ก็ให้เขาตัดเลนรถเป็นยังนี่
เอาชนะเอาหาเขาตัดเลนไม่ต้องเอาเขียนดอก
ไอแปดห้าก็ให้เจ็ดแปดห้าให้ เอฟ ซี ตัดเล่นด้วย
เออแบบนั้นแหละ
พี่น้องฟังเอาเด้อ เจ็ดแปดห้าตัดเล่นก็คือแปดห้าห้าแปด เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด เนาะแม่เนาะ แล้วก็สองหนึ่ง ยังอีกตัวหนึ่งว่าหันคือเห็นได้ยินว่าแวว
อย่าง
ไอ้อีหยังศูนย์หาบ่คือหาศูนย์เจ้าว่า
เอ้ยว่าหาชูนดี
เอาอีกตัวหนึ่งว่าหาศูนย์บ่ค่ะ ตอนนี้มีเท่านี้
เออเอาอีกอันหาศูนย์ที่เอาหาศูนย์ในศูนย์หาในหาศูนย์
ตัวได้อีกนี่ เอาศูนย์หาหาศูนย์
หาศูนย์
ห้าศูนย์ ให้พี่น้องกลับเอาเด้อพี่น้อง
เออกลับเอาเท่านี้แหละ
แม่จิกคือขาดแค้นแต่ว่า
มักเลขอันมีศูนย์อยู่มันสิมีศูนย์มี
ฮะ ว่าจะได้บ่แม่
หนึ่งอยู่เดียวนี่
ว่าจะได้เกาะ
ลูกลูกแรก
งวดนี้มันจะมีหยัง
มีศูนย์มีหนึ่ง
งวดนี้นะแสดงว่ามันใจได้นี่
มันใจไอ้นี้ สิ
อืม
ไม่ต้องเอาน้ำบอกว่าสิชื่ออันนั่นพ่ออันหาหนึ่งอ่ะ
แต่ว่าโดยส่วนตัวนี่ต้องมีศูนย์กับหนึ่ง
อืม
คิดว่ายังสั่นบ่
ง่ายคือบางสิ่งเนี่ยแต่เบิ่งเด้อมันออก
แต่เบิ่งเด้อบัดติ
เออแต่เบิ่งเด้อ
แสดงแสดงว่าหนึ่ง กับศูนย์นี่ต้องมาติ
ต้องมา
เป็นแนวทางของคุณยายตั้นนะคะ ที่แม่ฝันว่าจังไดงวดนี้ของแม่
ฝันหนึ่งฝันมันบ่หลายดอกฝันก็ไม่แต่เพิ่นมาบอกแล้วก็อันเพิ่นก็ ก็แล้วไปเลยบ่ได้มาอันนั่นอีกดิบ่ได้มานอกจากมือ มันออกพุ่น มันก็ดี
เอ่อคล้ายๆก็ว่าคือไอ้ไอ้นี่ก็เป็นฝันคือกันตัวเลขอันนี้
เออเออ
หาหนึ่งกับไอ้ แปดห้าสองหนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์เนี่ยมันเป็นเลขฝันคือกันบ่แม่
เออ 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 เดี๋ยวเสียนั่นดอกอัน
บ่เราให้ เอฟ ซี ฟังบ่
ถ้า ถ้า ถ้ามันมั่นใจนะมั่นใจตัวนั้นเลยนี่
หื
ชิโทรไปหาเลย
โทรมาโทรไป
มือนั่นเด้อมือมือมือมันออกนะไหม
มือมันออกตอนเช้าๆบ่แม่
บ่เศร้าแล้วยังบ่เศร้าแหละมันตื่นสวยเนาะ
ตอนได้กะ
เพื่อชิเมื่ออีก
พยายามให้เช้าคันสายแน่ เอฟ ซี เขาซื้อบ่ทันเด้
บ่บ่
แม่นเขาเจ้ากับเฮาลงคลิปบ่ทันแต่ว่าเฮาหันสิลงในคลิปเดียวคลิปหยังไปจังซี่แหม
โอ
แต่ว่าคน้สิเบิ่งหน่อยคันมือเลขออกน่ะ
โอ้แบบนั้นบ่ต้องบอกเศร้าสิบอก
มัน เศร้าๆเลยเฮาได้ลงคลิปอยู่
เออ
แต่ว่าคันสายหลังเที่ยงไปละโอ้ย
เขาสั่นกะ เดี๋ยว
เอฟ ซี ก็ว่าไม่เห็นมาช้าไปว่าซั่น
นั่นแหละ เอฟซีซีเขาก็โทรมาอยู่ดอกมันหักกันโทรศัพท์มันจึงเป็นตายอย่างไหนมันบ่ดังไหม
บอกเขาบ่ได้ยินบอก
บ่บ่ได้ยิน
อืม
มานี่ให้นั่งแสงผลิตให้แหละ
ค่ะ
เออ
เอาเสียงขึ้นแล้วบ่
เอาขึ้นแหละเห็นเห็นให้ไหมแน่วะ
ค่ะ
เห็นบ่เป็นแล้วเอาขึ้นนี่ก็ได้วะ
รับอย่างเดียวติแม่
หลับอย่างเดียวเลยว่ะ นี่น่ะเฮ็ดจังซั่นจังซี่โอ้ยมันสอนมาสั่นมัน
อืม
โอ้ยฉันดอกอ่ะบ่เป็นแหละอัญญาเอ้ยว่ะ
เอาเอาเบอร์ให้เอฟซี ไว้พร้อมนี่เวลาเขาเจ้าโทรถามเลขเธอเจตังบ่ได้มาเอามันจังทันเหตุการณ์เอา
เออเออ
เอาเบอร์มา
เบอร์บ่
ศูนย์ศูนย์หยัง
ศูนย์ แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เออ หกสองศูนย์
หกสองศูนย์
หกสองศูนย์แล้วก็สามศูนย์
สามศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์เออเอา
หมดแล้ว
เอาพี่น้อง กะสรุปนะคะตัวเลขของแม่ตั้นจะมี เจ็ดแปดห้าสองหนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์ในงวดนี้แม่นบ่แม่
จ้า
งวด ก็คือเขาเขาจะงวดแล้วก็สองหรือสาม
เข้า เข้าอัน โอ้สามงวดเลย
ตั้งแต่หนูหยุดไปนี่สามงวด
เออสามงวดเลยมันเข้าน่ะ
ปาด
เขาสามงวดก็ยังว่าให้เคนตามฟังอยู่เลขเขาอยู่เด้อโทรไปหาเพิ่น
เออ ค่ะ โอ้
โอ้ดีใจเด้อแม่เอ้ยเพิ่นว่าอันเขาผมมันผมยากผมมัน
เออ ก็ได้ไป
บ่ได้ไปมื้อนี่เออบ่ได้ไปดอกอันผมเห็นอัน
อืม อืม
กับต้นไม้เพิ่นนั่นไหม
อืมเพิ่นเห็ดต้นไม้
ก็เลยว่าเออสะดอก
เพิ่นอย่างน้ำต้นไม้เนาะ
โทรมาบอกก็ซื้อ
เพิ่นมักต้นเพิ่นแพงต้นไม้เด้อเข็นตะ
เออ
อย่าคิดฮอดคิดถึงอยู่เนาะแม่เนาะ
โทรมาบอกก็ซื้อสะดอก เออ
เธอ
โทรมาบอกโทรมาลิน
เธออันมักน้ำ บ่ได้เอาเพิ่นบ่ได้ซื้อน้ำบ่
บอกเพราะเราเพิ่นบ่ได้ซื้อน้ำดิ
<laughs> บ่
หาคืออันที่อันมันดอกหาศูนย์นั่น
อืม
คือว่า ชื่ออยู่หักชื่อบ่หลายเพิ่นว่า
โอ้อาแม่โซ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งจักหน่อยเตือ เอฟ ซี เพิ่นมาน้ำเฮาเนาะค่ะเนาะอ่ะพี่น้องผู้ใดที่ติดตามตัวเลขแนวทางของคุณยายตั้นนะคะ ตัวเลขงวดนี้นะคะ คุณยายตั้นนะคะ มีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ไม่ได้มาสามงวด แม่บอกว่าเข้าสามงวดติแม่นอยู่บ่
แม่น
นี่บ่ได้มาสามงวด เข้าสามงวดว่าสั่นจักเป็นจังไดเนาะพี่น้อง <laughs> ดวงเจตังนี่ก็ได้
เนาะจักเป็นจังได
<laughs> เนาะ อันนี้ละหนูถึงว่าบ่หนูมาบ่เขาบ่เป็นหยังแต่ว่าเอาเบอร์ให้ เอฟ ซี ไว้
เออโทรมาเลย
ถ้า ถ้า เอฟซี
โทรมาถามเลยมือมือเลขออกกันแหละ
ถ้า เอฟ ซี เห็นเบอร์แล้ว ศูนย์ แปด แปด หก สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ ให้ เอฟ ซี โทรมาหาคุณแม่ก็ได้ คุณแม่รับทุกสายเนาะ
รับทุกสาย
อ่า นะคะ
โทรศัพท์ก็แต่งใหม่แล้วล่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าคุณแม่เพิ่นก็สิคิดฮอด เอฟ ซี อยู่ เอฟ ซี ก็สิคิดฮอดแม่คือกัน
โอ้ยคือขึ้นฮอดเลยเนาะ
ค่ะ
อยากให้มันเข้าอันเด้สามตัวอยากให้ เอฟ ซี ได้น้ำเด้นี่จังได้จังอันนั่น
ค่ะ เอาแม่สรุป สรุปตัวเลข อันนี้คือตัวเลขจากไซแน่เอาเว้า
ฮะ
สรุปตัวเลขนี้มาจากไซแน่
มาจากไสมาจากอันฝันนี่เอานี่แหละ
ค่ะ
ฝันเอานี่แหละหักอันแม่นจักแม่นบ่แม่นเด้อแต่ซื้อมาน้ำหันหักถืออยู่
จักงวดบ้างหัน
อืมสาม
เขามาแล้วสามงวดติด
อืมสามงวดติด
ค่ะ แต่ว่างวดนี้จักสิเขาบ่เขา
เอองวดจักที่เขาบ่เขาอันนี้บอกบอกว่าถือ
<laughs> แต่เจ๊ตังมันตามมันรุดหรอ
<laughs> จักมันเป็นจังไดยังว่า
<laughs> พี่น้องเลย
อัน
แต่ก็อย่าว่ากันเนาะ
ยังว่าคิดในใจดอกเออก็บ่ให้ว่ากันแล
อ่ะแม่เอามา
้วเนาะ
แม่ลงก่อน
ไผสิบ่อยากให้ถือให้อยากให้ถือขนาด
แม่เอาลงก่อนอ่าก็อยากให้ถือกอยู่เนาะแม่
โอ้ยก็อยากให้ถือนั่นแหละ